สวัสดีครับผมไทเลอร์นะครับนิติศาสตร์บขครับผมก็ผมมาจาก อ่าฝึกงานมาจากสำนักงาน Diamond Law นะครับผมความรู้สึกหลังจากฝึกงานสหกิจนะฮะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับผมในเรื่องของการทำงานก่อนการทำงานเนี่ยสำสำนักงานเนี้ยได้สอนอะไรผมหลายๆอย่างเช่นการ ไม่ว่าจะเป็นการสายงาน corporate หรือว่างาน litigation นะก็ได้ลองจับลองทำอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับการงานกฎหมายถ่ายสายเอกชนนะฮะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยทำงานมาเลยนะก็พี่ๆทุกคนดูแลดีมากครับแล้วก็ผมรู้สึกประทับใจกับที่นี่มากๆครับผมแล้วก็อยากให้มีโครงการนี้ส่งส่งต่อไปให้กับน้องๆนักศึกษาที่กำลัง เรียนชั้นนิติศาสตร์บขอยู่ที่นี่นะฮะก็ขอบคุณสำหรับโครงการนี้มากๆครับผม